สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับหอยที่เลี้ยงไว้นะคะ หอยแอปเปิลค่ะ ก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่เดือนตุลา59 แล้วก็วันนี้ วันที่ 2 สิงหา 60 ก็ 10 เดือนแล้วนะคะ ที่เราได้เลี้ยงมา ก็เดี๋ยวไปดูหอยกันเลยนะคะ หอยแอปเปิลนี่นะคะเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ พ่อแม่พันธุ์ก็จะตัวใหญ่สุด แล้วก็ลูกๆนะคะ ตัวที่มีผิวขรุขระค่ะ ตัวนั้นจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เอามาตั้งแต่ตอนแรก อายุ 10 เดือนนะคะ ตอนนี้เขาก็กินอาหาร หอยแอปเปิลดียังไง หอยแอปเปิลก็จะช่วยในเรื่องกำจัดเศษอาหารในตู้ค่ะ กำจัดพวกตะกอนเศษอาหารที่ตกค้างที่ปลากินไม่หมดหรือว่ากุ้งกินไม่หมดนะคะ เขาก็จะชอบกินตะไคร่น้ำ กินพืชยอดพืชอ่อนๆ ตอนนี้หายไปแล้วเดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ที่เลี้ยงไว้ 10 เดือน ก็เลี้ยงไว้ในอ่าง เขาก็ให้ลูกเยอะนะคะ ตอนนี้เขาอายุเยอะแล้ว ผิวก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นลูกเขานะคะ ถ้ามีติดไว้ในตู้ปลาตู้กุ้งก็ดีค่ะ น้ำจะได้ไม่เสียเร็ว เขาก็จะช่วยกินเศษอาหารที่เหลือ เขาก็จะเดินวนไปวนมาอยู่ในตู้อะค่ะ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง เพราะจะเป็นสีชมพู แล้วก็จะเป็นสีขาว ก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ แต่บางที่ก็จะมีสีดำ แล้วก็สีออกแบบม่วงๆ เข้มๆ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ที่นี่ที่มีอยู่ก็จะมี2สี สีดำมันมีน้อยก็เลยไม่ค่อยได้แพร่พันธุ์ มันก็เลยหายไป ใครมีความสงสัยเกี่ยวกับหอยแอปเปิลก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย